เปิดปฏิบัติการ Cut Down Scam สยบเครือข่ายค้าข้อมูลส่วนบุคคล พบข้อมูลประชาชนรั่วไหลกว่า 9 ล้านรายชื่อ 7 พฤศจิกายน 2568 กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมสำนักตรวจสอบและกำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และกองบังคับการปราบปราม แถลงผลปฏิบัติการตรวจค้น 8 เป้าหมาย ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย อุดรธานี สระบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี และภูเก็ตจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับรวม 6 คน พร้อมยึดของกลางเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์สำรองข้อมูล สมุดบัญชีธนาคารและอื่นๆอีกหลายรายการ โดยรูปแบบพฤติการของกลุ่มคนร้ายมีทั้งการกระทำความผิดในรูปแบบของการหลอกลวงทางออนไลน์แบบ call center การชักชวนลงทุนผิดกฎหมาย หรือการชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์กลุ่มคนร้ายมักจะทราบประวัติข้อมูลของผู้เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัญชีธนาคาร ก่อนจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าว ในการข่มขู่หลอกลวง หรือใช้เป็นช่องทางติดต่อกับผู้เสียหาย และจากการสอบถามถึงแหล่งที่มาของข้อมูล กลุ่มผู้ต้องหายอมรับว่า ข้อมูลส่วนใหญ่ได้มาจากกลุ่มลักลอบทำเว็บพนันออนไลน์ แอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ แอปพลิเคชันหลอกลวงขอข้อมูลผิดกฎหมาย และนำมาลักลอบขายให้กับมิจฉาชีพในตลาดมืดออนไลน์โดยจากการตรวจสอบของกลางเพิ่มเติมพบว่ากลุ่มผู้ต้องหายังมีข้อมูลส่วนบุคคลเก็บไว้เพิ่มเติมอีกกว่า 6 ล้านรายชื่อ รวมรายชื่อข้อมูลส่วนบุคคลที่พบว่ารั่วไหลรวมแล้วประมาณ 9 ล้านรายชื่อ อย่างไรก็ตามผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ เจ้าที่จะควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป